หลังจากออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว พวกเฮาก็ยังบ่ทันได้พากันกลับฉะเชิงเทราเด้ น้องอัดว่าจั่งใดฮู้บ่ เสร็จภารกิจแล้วเราไปหากินข้าวกันเถอะ ฉันก็เลยบอกน้องอัดว่าจั่งใดฮู้บ่ อัดไม่เอาเหมือนวันนั้นที่ไปกินสไตล์อิตาเลียนแล้วนะ พี่ว่ามันแพง นางก็พยักหน้าแล้วนางก็บอกว่า ไป งั้นเราไปกินปิ้งย่างกันเถอะพี่ดุจ คำว่าไปกินปิ้งย่างหญิงเอ้ย ฉันนึกว่าสิไปแบบว่าร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ทะเลเผาอีหยังประมาณเนี่ย ที่ไหนได้ค่ะ พามาร้านอาหารญี่ปุ่น ละเบิ่งบาดนี่ พอแต่เปิดเมนู เมนูเนื้อแต่ละจานนะหญิง โอ้ย บอกเลยบ่มีหลักร้อยอะ อีนี่นั่งระลึกชาติ อุ้ย ฉันบ่สั่งได้บ่ <laughs> แต่ซุมมานำกันก็บ่มีผู้ใดกล้าสั่งอีหลี แฟนน้องอัดก็เป็นคนจัดการสั่งให้ทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนน้องอัดน้องสาวผู้น่ารัก นางก็ทำหน้าที่เป็นไกด์ค่ะ ต้องเอาอันนั้นใส่กับอันนี้ ต้องเอาอันนี้ผสมกับอันนี้ ระหว่างที่น้องอัดเฮ็ดเนาะ ทุกคนก็เฮ็ดตามยองยางยองยางผู้ใดหญิง <laughs> อันวูบินเนี่ยก็คือเก่าคือเดิมค่ะ บ่นั่งใกล้พ่อกับแม่เด้ พุ้นค่ะ ขอไปนั่งใกล้ๆลุงแมน ทีแรกน่ะเพิ่นว่าสินั่งตักลุงแมนเด้ ลุงแมนก็เลยได้ตกลงว่า เรานั่งตรงข้ามกันดีกว่า จะได้มองหน้ากันเห็น ว่าซั่น พอแต่ลุงแมนเว้าจั่งซั้นเพิ่นก็เชื่อเด้สู บอกเลยสองคนนี้นะ มื้อนี้ติดกันแฮง อันดับแรกเนาะ ก่อนอื่นก่อนแก้วก่อนคำเพิ่นก็สิซิมกิมจิก่อนเด้ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ คือส้มผักบ้านเฮาบ่พะนะ <laughs> หญิง พอแต่ได้ซิมแล้ว เอ้า มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งตั๊วล่ะ เอฟซีก็คือสิถามคือสิว่าอีกแม่นบ่ ยายอย่าบอกเด้อ เจ้าบ่เคยกินกิมจิอีหลีนะ เอ้า อีหลีนั่นตั๊ว อย่าว่าแต่ฉัน ผัวฉัน ฉันบ่พามันกิน มันก็บ่กิน ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำบ่เคยกินอีหลีเด้สู <laughs> เอ้า ปกติก็กินแต่ส้มผักเนาะ หญิงเอ้ย ฉันอยากสิบอกว่า เนื้อที่แฟนน้องอัดสั่งมามื้อนี้เด้อ เธอเบิ่งดู มีแต่เนื้อแบบว่าเนื้อบักชิ้นงามๆเลยอะ มันบ่แม่นเนื้องัวซอยจุ๊คือบ้านเฮาแหม แล้วจังหวะที่ตอนย่างเข้าไปนะหญิงเอ้ย หอมบักคักเลย แต่ละคนที่พากันมานำกันเนาะ บ่มีผู้ใดเคยกินเลยค่ะ เหลียวเบิ่งหน้ากันส่วนซานส่วนซานแล้วก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ เว้าเป็นเสียงเดียวกันเด้ ชาตินี้ทั้งชาติคันบ่มีน้องอัด เฮาคงสิบ่ได้พากันมากินดอก น้องอัดลาวก็เทิงฟังเทิงหัวแล้วนางก็ว่าเนาะ ทำไมทุกคนพูดเกินไปอะ <laughs> น้องอัดนางก็บอกให้ฉันตักอันนั้นใส่อันนี้ กินแบบนั้นกินแบบนี้ โอ้ย หญิงกินเข้าไปคำแรก อุ้ย แซ่บบักคัก สักพักฉันก็เลยเว้ากับน้องๆซุมนี้ว่าจั่งใดฮู้บ่ เดี๋ยวอีก 20 ปีข้างหน้านะ ถ้าพี่ได้เป็นเหมือนน้องอัด พี่จะพาทุกคนมาเลี้ยง น้องอัดมันก็หัวเราะว่าซั่น แล้วมันก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย ถ้างั้นมากินกับอัดก่อนก็ได้ ไม่ต้องรอหรอกทุกคน <laughs> จากนั้นในร้านก็มีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็เสียงพวกฉันค่ะ บอกเลยบรรยากาศในโต๊ะอาหารมื้อนี้ม่วนแล้วก็เฮฮาบักคัก แฟนน้องอัดนะ ลาวก็สั่งๆมาเรื่อยๆ สั่งมาบ่ขาดเลยเด้ สั่งมาจานใดนางก็ทำการปิ้งทำการย่างให้พวกฉัน ถามว่าสองคนผัวเมียเพิ่นน่ะบ่ค่อยกินเด้ ฉันเบิ่งแล้วเพิ่นกินประมาณตอนสองตอนนี่ล่ะ นอกนั้นหญิงเอ้ย ละเบิ่งมีแต่พวกฉันน่ะซัดเอาซัดเอา <laughs> ณ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังตื่นตาตื่นใจแล้วก็เพลิดเพลินกับรสชาติอาหารที่อยู่ตรงหน้า ก็ได้แต่พากันเว้าคำเดิมแล้วก็คำเดียวแล้วก็คำเก่าๆก็คือ เนื้อมันสวยมาก เนื้อมันนุ่มมาก เนื้อมันหอมมาก <laughs> จากนั้นอัดก็ได้หันมาถามฉันเนาะ พี่ดุจกินหอยนางรมไหม ฉันก็เลยบอกว่ากิน ตาลุกวาวบักคักแนวมักเนาะ แต่ว่าพอแต่สั่งมาแล้วนางว่าจั่งใดฮู้บ่ ต้มให้มันสุกก่อนนะ อัดไม่ให้กินดิบพะนะ <laughs> ล่าสุดหญิงอีนี่ได้กินหอยนางรมสุกค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็พากันอิ่มแล้ว แล้วก็พากันกินไอติมตบท้าย ไอติมก็เป็นไอติมกะทิ ตัดภาพมาที่ฉันบัดนี้ กินไอติมกะทิบ่ได้ค่ะ แต่กินเนื้อย่างมาหั่นก็เลี่ยนพอแฮงแล้วเนาะ ทำได้สิ่งเดียวก็คือกินบักนาวค่ะ กินมันเข้าไปหลายๆ กินให้มันดับเลี่ยน กะซั้นฮากแตกคักๆ <laughs> ระหว่างนั้นน้องอัดก็เอิ้นเข้ามาเช็คบิลแม่นบ่หญิง ฉันก็อยากสิเบิ่งอีกเด้ เพราะว่าหยังติ พอฉันเห็นราคาแล้ว ฉันสิบอกว่าฉันสิบ่ขอมาร้านแบบนี้อีก นางบ่ให้ฉันเห็นราคาเลยค่ะ แต่ฉันคิดไว้นะ จั่งใดก็เบิดหลายคือเก่า <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็มุ่งหน้าตรงสู่ฉะเชิงเทรา ก็กลับมาพากันมาเก็บของเก็บเสื้อผ้า ก็เตรียมตัวสิกลับระยองนั่นละ และนี่ค่ะ หมู่บินของเฮานั่งปากคว่ำอยู่สู เพิ่นบ่อยากให้หมู่ไป <laughs> น้องอัดนางก็เก็บก็ห่อชุดคลุมไว้ให้ฉันพร้อมเด้ ชุดคลุมในการท้องครั้งนี้นะหญิง ฉันแทบสิบ่ต้องซื้อเลยล่ะ เทิงน้องอัดเอาให้ เทิงเมียหมู่ก้อนแก้วก้อนคำอยู่โรงงานเอาให้อีก หลังจากนั้นก็ได้กอดลาน้องอัด หญิงเอ้ย รู้สึกใจหายเด้สู ฉันก็เลยบอกว่าเที่ยวไประยองตอนไหนโทรหาพี่นะ พี่จะไปเล่นด้วย แต่ว่านางก็มาระยองทุกอาทิตย์แหละว่า เพราะว่าบ้านพักตากอากาศนางอยู่ระยองเนาะ และนี่วูบินกับลุงแมนเพิ่น เพิ่นก็ได้หอมได้ลากัน แล้วเพิ่นก็มีพันธสัญญาว่า เดี๋ยววูบินไประยองเราไปวิ่งว่าวกัน แล้วเราค่อยไปเล่นด้วยกันนะ เพิ่นจั่งยอมเด้นั่นนะ <laughs> โอ้ย หญิงฉันเอ็นดูหลานแฮง จะแม่นติดคักติดแน่ ติดลุงเพิ่นน่ะ กะเทิงบายบายเทิงปาดน้ำตาเนาะ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็กลับมาสู่โหมดเข้าป่ายางค่ะ ก็คือเมืองระยอง มาฮอดก็ต้องมาส่งน้องจุฬาก่อนหมู่ แล้วเบิ่งสูท่านอ้ายออกมาฮับเมียแหม ใส่ส่งในตัวเดียวลอกจอก <laughs> หลังจากส่งจุฬาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาส่งน้องอาลี มาฮอดเพิ่นว่าใดฮู้บ่ เอ้า ผัวก็เสีย รถก็เสียพะนะ <laughs> ส่งอาลีกินแซ่บเรียบร้อยแล้ว ก็สิมาส่งน้องผักกาดค่ะ จากนั้นฉันกับก้อนแก้วก้อนคำก็กลับห้อง หญิงเอ้ย กลับมาฮอด มีผู้ใดก็บ่รู้เอาบักยมมาวางไว้หน้าห้องค่ะ ถ้าคุณแม่รู้จังซี่นะ คุณแม่บ่จอดซื้อบักม่วงดอก ระหว่างทางไปส่งซุมน้องๆมันน่ะ ฉันอยากกินตำบักม่วงบักคักเลยเด้ ก็เลยบอกก้อนแก้วก้อนคำจอดตลาดนัดนั่นล่ะ พอแต่อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้ว ก็แล่นสั่นใส่บักส้มเลยค่ะ บอกเลยหญิงตำบักม่วงมื้อนี้ อุ้ย แซ่บบักคัก FC ก็คือสิพากันว่าเนาะ ยายเจ้าไปมาบักกว้างบักไกล เจ้าก็มากินซ้ำพอซ้ำนี่ติ นี่แหละหญิงคือที่สุดของคุณแม่ในตอนนี้แล้ว ก็คือของส้มค่ะ